สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสรุปบนกัน สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุดพรุ่งนี้รู้ผล ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ลงไว้เรียบร้อย <laughs> หนึ่งถึงหก หนึ่งถึงเจ็ด เจ็ดคลิปลงไว้แล้ว เรามาดูกันเลย หนึ่งสูตรที่หนึ่ง หนึ่งนี่จะมีสอง เพราะว่ามันเยอะ <laughs> สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หก หก แค่นี้แหละพอ จะมาเจ็ดอีก สองหนึ่ง หนึ่ง สองสอง หนึ่ง สองสองก็ไม่มี สองเจ็ดหนึ่ง สอง สาม มีสาม มีสาม คลิป สองเจ็ดนะ สี่หนึ่งมีหนึ่ง มีสอง มีสาม สี่หนึ่งมีสาม สี่สอง หนึ่ง สอง สี่สองมีสอง สี่เจ็ดมีหนึ่ง มีสอง มีสาม สี่ ห้า สี่เจ็ดมีห้า สี่ศูนย์มีหนึ่ง ห้าศูนย์มีหนึ่ง ห้าศูนย์มีที่หนึ่ง มีหนึ่ง ห้าหนึ่งมีหนึ่ง มีสอง ห้าหนึ่งมีสอง ห้าเจ็ดมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสาม ห้าเจ็ดมีสาม สองแปดมีหนึ่ง สองแปดมีที่หนึ่ง ห้าแปดมีหนึ่ง ห้าแปดมีที่หนึ่ง สี่แปดมีหนึ่ง สี่แปดมีหนึ่ง สองหกมีหนึ่ง สองหกก็มีหนึ่ง สองหกสี่หกมีที่หนึ่ง สอง สี่หกมีสอง เก้าเจ็ด ห้าหกมีหนึ่ง ห้าหกก็มีหนึ่ง เก้าเจ็ดมีหนึ่ง เก้าเจ็ดมีที่หนึ่ง สามเจ็ดมีหนึ่ง สี่เก้ามีหนึ่ง สี่เก้ามีที่หนึ่ง ห้าเก้ามีหนึ่ง ห้าเก้าก็มีหนึ่ง สามเก้ามีที่หนึ่ง ห้าสอง เก้าสอง สรุปสุดท้ายเออมีสี่เจ็ด ได้มากที่สุดคือสี่เจ็ดตัวเดียวเลย สี่เจ็ดกันคือ อันดับหนึ่งคือสี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สองเจ็ด ห้าเจ็ด สี่หาง เหลือสี่หาง แต้มบนเอาตัวเดียวเลยเนาะ แต้มบนคือหก บวกหกบวกเก้า หกบวกหกบวกเก้าก็คือเก้าแล้วสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสาม สามบวกสามเป็นหก สามบวกสามเป็นหกเนาะ แต่วันนี้แหละ วัน ลูกนั่นก็พูด แต้มอันที่จริงมันศูนย์ที่หกเนาะ จับหมดเลย กันผิดกันพลาด <laughs> ชนชนบางทีมันก็ไม่เข้า สี่เจ็ด แต้มหนึ่ง ห้าเจ็ด แต้มสอง แต้มหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าไม่เข้าแต้ม สี่ห้าหก สี่หนึ่งด้วย แต้มหก ใช้หน่วยบวกหน่วย <laughs> ใช้หน่วยบนบวกสิบล่างเลยจ้ะบวกเก้าคงที่นี่แต้ม ได้สามหาง สี่เจ็ดสี่หนึ่งห้าเจ็ด สองเจ็ดไม่ได้เจ็ดแปดเก้าไม่เข้าแต้ม แต่ก็ซื้อได้นะคะ แต้มหนึ่ง สี่เจ็ด แต้มสองห้าเจ็ด สี่ห้า สี่ห้า เจ็ดแปดเก้า แต้มสอง แต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มศูนย์ที่ห้าเนาะ แต้มศูนย์ที่ห้า ห้าหกสามสี่ห้าหก สี่หนึ่ง แต้มห้า แต้มหก แต้มหกสี่ห้าหก แต้มแต้มแต้มจะบวกให้ให้ใหม่นะคะก็คือ หน่วยบนคือหก สิบล่างคือหก บวกเก้า หกเป็นสองเก้าแล้วสิบสิบเอ็ดได้หนึ่ง สองสาม สี่ไม่เอาเอาห้าเลยกับหก มาห้าตัว ห้าตัวนี้ไม่ได้เข้าทั้งหมดเลย นี่แต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มห้า แต้มหกล่ะ แต้มหกไม่มีห้า เป็นสอง เจ็ดแปดเก้าแต้มเก้าสองสามสี่สี่แต้มห้าแต้มหนึ่ง ได้สามหาง หลักร้อยเราจะใช้ ใช้ตัวเก่าเหมือนเดิมหมื่นสองครั้งเนาะ เอาหมื่นสองครั้งนี่นี่คือหลักร้อย หลักร้อยนี่หมื่นสองครั้งก็คือศูนย์ บวกเก้าบวกเก้าเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดแปดบวกสองเป็นศูนย์ แปดเก้าสิบ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ แปดสี่เจ็ดโอ้มาเดียวเต็มสามตัวมา ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์สี่หนึ่ง จบหมดจบใส่หลักร้อยพอ สี่ละ สี่สี่ห้า สี่ห้าสี่ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่ เยอะแล้วเยอะแล้ว สามหาง เจ็ดสี่สี่เจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สองไม่มีเลย สองเจ็ดมีอยู่แต่ไม่เข้าเต็ม สองสามสี่ เอาไปที่สอง เนาะสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง สองสอง นี่กันไว้ <laughs> ใครชอบไม่ชอบชอบมากเลยศูนย์หนึ่งศูนย์สองมันเข้าแต้มหมดดิ อันนี้เข้าแต้มสองนี่เข้าแต้มสามนี่เข้าแต้มสี่สี่ไม่มี แต้มสี่ไม่มี เข้าสองเต็มเต็มนี้ไม่เข้า จากไม่เอาสี่เจ็ดนะนี่กันไว้ ก็มีอยู่ ก็เข้าสูตรเดียวสูตรเดียวนี้ไม่แน่นะมันจะเข้าบ่อยมากเลย สูตรเดียวก็คือสองหนึ่ง นี่สองหนึ่งสองหนึ่งมีสองครั้งตัวนี้ สองหนึ่งมีสองตัวนี้ หนึ่ง สองหนึ่งนะคะ สองหนึ่งอันนี้สองหนึ่งหรือสองสี่ มีเต็มสาม เต็มสอง กันไว้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านไป สี่สองศูนย์ สี่สองหนึ่ง แปดสองศูนย์ แปดสองหนึ่ง สี่หาง โอ้โห เวลาลืมดู ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า